กลางท้องทะเลลึกอันมืดมิด มีอาวุธหนึ่งที่สร้างความหวาดกลัวไปทั่วโลก นั่นคือ เรืออู หรือยูโบ๊ทของเยอรมัน อาวุธใต้น้ำที่เปลี่ยนโฉมหน้าสงครามทะเลไปตลอดกาล เรืออูถือกำเนิดขึ้นช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ และเข้าสู่สนามรบเต็มตัวในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เยอรมันใช้มันโจมตีเรือสินค้าของฝ่ายสัมพันธมิตรแบบไม่จำกัดเขต จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่คือปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เมื่อเรือ ยู ยี่สิบ ยิงตอร์ปิโดใส่เรือโดยสารลูซิทาเนีย ทำให้พลเรือนนับพันเสียชีวิต และนี่เองที่ผลักดันให้สหรัฐก้าวเข้าสู่สงครามในเวลาต่อมา เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง เรืออูได้ถูกยกระดับเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ พลเรือเอกคาร์ลเดอนิตส์วางแผนฝูงหมาป่า หรือ Wolf Pack ให้เรือดำน้ำหลายลำทำงานประสานกัน ไล่ล่าขบวนเรือสินค้าของอังกฤษและสหรัฐในมหาสมุทรแอตแลนติก ในช่วงแรก เยอรมันได้เปรียบมหาศาล เรือสินค้าจมเป็นเบื่อ อาหารและอาวุธแทบไม่ถึงอังกฤษ แต่เมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรพัฒนาเทคโนโลยีเรดาร์ โซนาร์และอาวุธต่อต้านเรือดำน้ำ บวกกับการคุ้มกันขบวนเรืออย่างเข้มงวด สถานการณ์ก็เปลี่ยน เรืออูเริ่มตกเป็นฝ่ายเสียหายหนัก กองเรือใต้น้ำของเยอรมันสูญเสียกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ลำ และลูกเรือกว่า หมื่น คน กลายเป็นหนึ่งในหน่วยที่มีอัตราการสูญเสียสูงที่สุดของสงคราม หลังสงคราม เยอรมันถูกห้ามสร้างเรือดำน้ำอยู่ระยะหนึ่ง แต่เมื่อกลับเข้าร่วมเนโต พวกเขาก็หวนคืนสู่เวทีอีกครั้ง ด้วยการพัฒนาเรืออูรุ่นใหม่ เช่น Type สองหนึ่งสอง ที่ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย เงียบ และมีขีดความสามารถในการรบใต้น้ำสูงที่สุดแบบหนึ่งในโลกปัจจุบัน จากอาวุธลับในสงคราม สู่ตำนานแห่งท้องทะเลลึก เรืออูคือสัญลักษณ์ทั้งแห่งความน่าสะพรึง และวิวัฒนาการของสงครามทางทะเลที่โลกไม่มีวันลืมครับ
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆ แบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ